ใครที่กำลังอยากเทรดคริปโตเคอเรนซีนะครับ มาดูคลิปนี้ให้จบก่อนครับ เช้าวันหนึ่งนะครับผมก็ได้ตื่นขึ้นมาแล้วก็เห็น story เพื่อนๆนะครับ ที่ลงนะครับว่าเทรดคริปโตเนี่ย ได้กำไร 100% บวกๆนะครับ ผมที่ติดตามเรื่องนี้อยู่นานนะครับ ก็ได้ทำการสมัครแอปแอปหนึ่งขึ้นมานะครับ แอปนั้นเนี่ยก็มีชื่อว่า Bitkub นะครับ หลังจากนั้นผมก็เข้ากลุ่ม Facebook นะครับ เพื่อที่จะศึกษานะครับว่าเหรียญตัวไหนเนี่ยควรเข้าซื้อหรือว่าไม่ควรเข้าซื้อครับ และแล้วผมก็ได้พบเจอกับกูรูมากมายนะครับ <laughs> ที่มันไล่แนะนำนะครับให้ซื้อเหรียญนั้นเหรียญนี้อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งพอผมศึกษาไปได้ระยะหนึ่งเนี่ยก็สรุปได้นะครับว่าเหรียญที่ควรซื้อเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 เนี่ยนั่นก็คือ Bitcoin กับ Ethereum นั่นเองนะครับ ผมก็ไม่รอช้าครับนำเงิน 18,000 บาทของผมเนี่ยกระจายเป็น 9,002 กองนะครับเพื่อซื้อ Bitcoin กับ Ethereum ครับ จากนั้นก็นั่งรอใจจดใจจ่อนะครับหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปไวอย่างกับโกหกเพราะเราโกหก ผมก็กลับมาเปิดดูพอร์ตของตัวเองนะครับ ก็พบว่า โอ้โหได้กำไร 1,000 บาท แม่กำไร 1,000 แรกในชีวิต นี่ขนาดผ่านมาแค่อาทิตย์เดียวเนี่ยยังได้กำไรตั้ง 1,000 บาท ผมก็คิดอย่างนั้นในใจ หลังจากนั้นผมก็ได้รู้จักเหรียญเหรียญหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่าเหรียญ SAND ใช้ซื้อขายแลกเปลี่ยนกันในเกม The Sandbox ครับ ซึ่งไอเหรียญเหรียญเนี้ยมันก็ได้มีกูรูในกลุ่มหลายคนนะครับ ที่มาบอกว่าให้รีบเข้านะครับ ก่อนที่จะตกรถเพราะว่าวันที่ 29 เนี่ย มีการเปิด test เกมราคาอาจพุ่งสูง ผมที่ได้เห็นข่าวเนี่ยก็แบบโอ้โหตาลุกวาวว่าแบบวิเข้าดีไหมวะเนี่ย แต่ผมก็ไม่ได้เข้านะครับ เนื่องจากยังกลัวอยู่นะ วันถัดมานะครับ เหรียญเนี้ยก็ได้พุ่งสูงถึง 170 บาทเลยทีเดียว ผมที่เห็นราคานะครับ ก็เกิดความรู้สึกหนึ่งขึ้นมา นั่นก็คือความโลภนั่นเองครับ ผมก็ไม่รอช้าครับ รีบขาย BTC ที่ถืออยู่เนี่ยยังไวเลยครับ แล้วผมก็รีบเอา 19,000 บาทของผมเนี่ย ซื้อเหรียญ SAND นะครับ ที่ราคา 190 บาทครับ แล้วก็เช่นเดิมครับ ผมเข้าไปที่กลุ่มเดิมนะครับ <laughs> เพื่อเข้าไปดูกูรูเหมือนเดิมนะครับ ว่าแบบเหรียญเนี่ยจะเป็นในทิศทางไหนต่อนะครับ จากนั้นก็หลับไปครับ ตื่นขึ้นมาครับ เช้าวันสดใส เหรียญก็ได้พุ่งขึ้นสูงถึง 220 บาทนะครับ เงินในพอร์ตของผมเนี่ยก็โตประมาณ 21,000 กว่าบาทนี่แหละโอ้โหตานี่แบบเห็นเป็นเงินเลยนะ และในที่สุดครับ สิ่งนั้นก็กลับมาอีกครั้ง นั่นก็คือความโลภครับผม และเมื่อเราโลภแล้วเนี่ย เราก็ทำการกู้เงินครับ <laughs> กู้เงิน 18,000 บาท อันนี้ขอร้องห้ามทำตามเด็ดขาดนะครับ ผมกู้เงิน 18,000 บาทเนี่ย เพื่อเอามาซื้อ SAND นะครับ หลังจากกู้มาแล้วเนี่ยก็ซื้อที่ราคา 220 นะครับ พอวันถัดมาเนี่ย เอ้ย อะไรวะ ราคาของเหรียญนะครับ ก็พุ่งสูงถึง 250 ครับ รู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยผมจะได้กำไรถึง 6,000 ถึง 7,000 เลยประมาณนี้เลยนะ ผมก็ทำการเข้าไปที่กลุ่มเดิมกลุ่มดีของผมเลย <laughs> นะครับ มันก็จะมีคนแบ่งเป็น 2 ฝ่ายนะครับ ฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็บอกว่าให้รีบขายรีบขายเลย อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยรีบขายทำไม รอก่อนรอก่อนมูลไว้ด้วยกันอะไรประมาณนี้ แล้วด้วยความที่วันที่ 29 เนี่ยครับ มันมีการ test เกม SAND นะครับ เหมือนเปิดให้เข้าเล่นนะครับ ผมก็เลยต้องเลือกระหว่างรอหรือว่าจะขายนะครับ และนี่ก็คือประโยคเด็ดของผมในตอนนั้นเลยนะครับ เก็บไว้ดีกว่า รอกำไรสูงกว่านี้ ค่อยขาย โอ้โห แค่นึกถึงเนี่ยก็อยากจะตบกระบาลตัวเองสักสองทีนะครับ หลังจากนั้นราคาก็ขึ้นสูงถึง 280 บาทนะครับ และนี่ก็คือจุดที่เหล่าชาวดอยมาจุดไฟ <laughs> ผิงไฟรอกันที่ตรงนี้นะครับ
Wow!
และแล้วสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นครับ ราคานะครับลดลงเรื่อยๆครับ แต่ผมก็ไม่ขายสักทีนะ รอวันที่ 29 นะครับ ใจคือแน่วแน่กับวันที่ 29 มากนะครับ จนมันลงมาเหลือ 230 วันที่ 28 ครับ ตอนนั้นผมนี่นั่งน้ำตาซึมนะครับ ได้แต่พูดว่าอดทน เพราะหวังเล็กๆว่ามันจะขึ้นไปสูงกว่านี้ และแล้วสุดท้ายผมก็ได้ขายที่ราคา 200 บาท ขาดทุนไม่ได้กำไร ที่ผมไม่ได้กำไรเนี่ย เพราะว่าตอนที่ซื้อราคา 190อะครับ ผมไปขายก่อนหน้านี้ที่ 210 แล้วนะ ก็คือขายไปแล้วรอบหนึ่ง เรื่องนี้สอนอะไรผมบ้างนะครับ 1 ครับ เราอย่าเชื่อคนอื่นมากเกินไปครับ การที่มือใหม่เนี่ยจะเข้าไปถามหาข้อมูลในกลุ่มเนี่ย ผมเชื่อว่ามันสามารถทำได้ แต่ว่าเราอย่าเชื่ออะไรมากเกินไปครับ ให้ใช้ใจตัวเองในการตัดสินนะครับ 2 ครับ ได้กำไรก็ขายเถอะนะครับ ขายหมูดีกว่าติดดอย คือขายที่ราคาไหนยังไงกำไรมันก็เป็นกำไรครับ อย่าเสียดาย ใจเราต้องแม่นๆ แน่นๆครับ 3 ครับ ศึกษาเรื่องกราฟให้ดีๆก่อน แนวโน้มขาขึ้นขาลง แนวรับ แนวต้านคืออะไรนะครับ อยากให้ศึกษาตรงนี้ก่อนนะ 4 ศึกษาว่าเหรียญตัวนั้นเนี่ยใช้ทำอะไรครับ เหรียญตัวนั้นเนี่ยมันเกิดมาเพื่ออะไร มันมี supply เท่าไหร่ ตอนนี้เหรียญมันหมุนเวียนอยู่ในนั้นเนี่ยเท่าไหร่ ประมาณนี้นะครับ และข้อ 5 ครับ อย่าเล่นเหรียญปั่นครับ เพราะมันติดดอยง่ายมาก <laughs> เหรียญปั่นคือเหรียญที่เหมือนคนเนี่ยลากราคาขึ้นไปสูงๆนะครับ แล้วพอเราซื้อปุ๊บเนี่ยก็จะโดนเทขายนะครับ ทำให้เราเนี่ยไปอยู่ในจุดซื้อในจุดสูงนะครับ แต่ราคาเนี่ยมันตกลงมาต่ำข้อ 6 ครับ อันนี้มาจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมเลย ห้ามกู้เงินมาเล่นเด็ดขาด แนะนำให้ใช้เป็นเงินเย็นหรือเงินที่สามารถเสียได้ ทุกคนคริปโตพูดแบบนี้กันหมดครับ อย่าใช้เงินร้อนเล่นครับ และนี่ก็คือเรื่องราวคริปโตของผมเองนะครับ ใครที่ได้รับฟังไปแล้วเนี่ยก็ขอให้นำไปปรับใช้กับตัวเองนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยได้อะไรจากคลิปนี้ไม่มากก็น้อย หรืออาจจะไม่ได้เลยก็ได้ <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ คลิปหน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องคุณเป็นนักลงทุนสายไหน เจอกันครับผม